หวยล็อต งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ให้เลขเด่น หนึ่ง หก เจ็ด เลขเด่นในตาราง สาม หก แปด เจ็ด ศูนย์ ในงวดวันที่สองมกราคม เลขเด่นในตาราง ศูนย์ เก้า เข้าสองตัวบน นำเลขเด่นในตารางหวยล็อตจัดเป็นชุดสองตัว สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม ศูนย์ หก เจ็ด หก แปด หก ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ จอมขมังเวทงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ให้เลขเด่นบน สาม ชุดสองตัว สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม เก้า ชุดสามตัว สอง สาม เก้า ล่างให้เด่นสี่ เลขชุดสองตัวล่าง สาม สี่ ห้า สี่ แปด สี่ เลขนำโชคงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ให้เลขเด่น แปด ศูนย์ เลขชุดสองตัว แปด หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด สาม หนึ่ง สาม สอง สาม ห้า สาม เจ็ด ในงวดวันที่สองมกราคม เลขเด่น ศูนย์ เข้าหลักสิบบน